จากวันนี้ก็ราว แปด เดือนแล้วที่ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับไทย กระทั่งมีข่าวว่าเขาป่วยหลายโรคทำให้ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่พักใหญ่ จนได้รับการพักโทษในที่สุด ต่อมาวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาเดินทางกลับบ้านจันทร์ส่องหล้า โดยมีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั่งอยู่ข้างๆ โดยหลังจากทักษิณได้รับการพักโทษนั้นพบว่ามีหลายคนที่ต้องการเข้าพบเขา แต่ปรากฏว่าในระยะแรกมีเพียงสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกกัมพูชาที่ได้เข้าพบเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เดินทางมาเยี่ยมทักษิณเช่นเดียวกัน ทั้งนี้หากย้อนไปก่อนหน้านี้ ทักษิณมักจะได้รับความเคลื่อนไหวผ่านกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชน ปฏิรูปประเทศไทยหรือคปอ.ที่เป็นกลุ่มต่อต้าน ออกมาเรียกร้องให้นำตัวทักษิณกลับเข้ารับโทษในเรือนจำ โดยทักษิณได้เดินทางกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดครั้งแรก หลังได้รับการพักโทษจากกรมราชทัณฑ์ซึ่งพบว่ามีเหล่า เอฟ ซี มารอมอบดอกไม้ให้เขากันอย่างคึกคักเลยทีเดียว แต่ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อเวลาผ่านไปนั้น คะแนนความนิยมของเขาถือว่าลดลงไปเยอะมากเช่นกัน เพราะการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พรรคก้าวไกลคว้าเก้าอี้สสในจังหวัดเชียงใหม่ไปถึง เจ็ด เขต ขณะที่พรรคเพื่อไทยได้มาเพียง สอง เขต ส่วนอีกหนึ่งเขตเป็นของพลังประชารัฐ แถมยังมีคนเสื้อแดงเชียงใหม่บางกลุ่ม รอพบทักษิณเพื่อทวงความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงที่ต้องตายจากการสลายชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีกด้วย ซึ่ง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทักษิณถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังอุ๊งอิ๊งโพสต์รูปพ่อเล่นน้ำกับหลาน ขณะที่ทักษิณถือดัมเบล กระทั่งต่อมาอุ๊งอิ๊งออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่านี้ว่า เป็นดัมเบลฟองน้ำและอุปกรณ์พ่วงที่แพทย์ให้ใช้ออกกำลังกายในน้ำ เพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อกลับคืนมา ต่อมา สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุ๊งอิ๊งโพสต์ภาพครอบครัวโดยมีสามีและลูกสองคน ขณะที่ทักษิณกำลังอุ้มหลานผ่านอินสตาแกรมอวยพรวันสงกรานต์ปีใหม่ไทย ต่อมาวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทักษิณแย้มข่าวดีบอกสื่อว่าสงกรานต์ปีหน้ายิ่งลักษณ์คงมีโอกาสได้กลับมาทำบุญ ซึ่งเมื่อสื่อถามย้ำอีกครั้งว่ายิ่งลักษณ์จะกลับมาภายในปีนี้หรือไม่ ทักษิณบอกว่าก็ตั้งใจอย่างนั้น แต่ยังไม่รู้จะอย่างไร เดี๋ยวรอดูเหตุการณ์ก่อน ส่วนจะเป็นเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่หรือไม่ ทักษิณบอกไม่รู้ แต่ตั้งใจเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ทักษิณให้สัมภาษณ์ถึงยิ่งลักษณ์ แถมยังพูดถึงเรื่องการปรับครม.อีกด้วย นอกจากนี้ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทักษิณได้กลับบ้านเกิด ร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงเปิดโอกาสให้รัฐมนตรี สส และประชาชน เข้ารดน้ำขอพรในวันสงกรานต์ในรอบ สิบแปด ปี พร้อมเชื่อมั่นนายกและครม.แก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ขณะ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา เศรษฐาได้รดน้ำอวยพรทักษิณในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พร้อมบอกว่าการปรับครม.ตอนนี้ยังไม่มี แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องปรับในวันหนึ่ง และถ้าเผื่อปรับก็จะทราบกันเอง ไม่อยากให้รัฐมนตรีที่มีรายชื่อออกมาขนาดนี้หวั่นไหว ผมคิดว่าควรเร่งทำงานกันดีกว่า เพราะทุกๆวันมีค่า พร้อมกันนั้นล่าสุด ยี่สิบ เมษายน สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อุ๊งอิ๊งเคลื่อนไหวอีกแล้ว โพสต์ภาพพาทักษิณและเอมพินทองทาคุณากรวงศ์เดินห้างไอคอนสยามด้วยกัน โดยระบุข้อความไว้ว่า Saturday with Loved One พาพ่อไปไอคอนสยามครั้งแรก อย่างไรก็ตามทักษิณก็ยังคงถูกสังคมจับตา เพราะตอนนี้เขาดูเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงยากที่จะปฏิเสธว่าอำนาจของเขานั้นไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วแบบนี้สถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไร และการกลับมาของเขาจะช่วยให้เพื่อไทยกลับมาฟื้นได้มากน้อยหรือไม่